คำนางเอ๋ยได้ยินคำแม่ว่า แต่อดีตไกลมา
พวนเมืองพุ่นเนอะ
พระบิดาคอยลัดอ้อยจ่าถูกแรงเศร้า บอยไฟมาเว่าคอยหึงหวงควงตา
แม่นตัวลูก
คำนั่งคิดไปมาก็อยากเป็นจังสัน ให้มัน สิ้นสวงกระใจ
เป็นลูกลูกเป็นลูก เป็นคือพอ
ขั้นต่อไปไปนะพระบิดาเสียนชอบพันสิโยมอบให้เป็น เจ้านางนคร
ก็พูดแล้วลูก
อีกอันหนึ่งถ้าลูกมีผัวซ้อนถึงยามนอนคือสีอุ่น
อุ่นลูกอุ่น
เรือกว่าจากก่อนพุ่น ผลบุญ หน่อยพ้นปล่อยไหล
โอ้ยอุ่นหลาย
อีกใจหนึ่ง ขันอยู่ไปแบบนี้ก็ดีอยู่คือกัน เพราะมาจันของนาง บ่ตั้งหลังยังเต็มเต่า ขันเอาผัวซ้อนพวงบักตุ่มสิโตคอ นอทองหน่อยกะสิดัง แม่นางเอ๋ยแม่นว่าไผสินินทา ไว้ต่อข้างบ้าน คำนางนี้ บ่ว่าเลย น้อง โอ้ย ละนา ละนา พ่อจ๋าแม่จ๋า ตอนนี้นะข้านั่งพระท่านคิดจากใดดอกเรื่องสู่เรื่องแฟนแต่ว่ามือนี้นะอยากมาขออนุญาตพอกับเสด็จพ่อกับเสด็จแม่น่ะไปเที่ยวเล่นสวนที่อุทยานของเฮาสะดอก
นั่น
พ่อกับแม่เสกข้านั่งไปบ่เพคะ
เจ้าได้ยินบ่ ลูกว่าหันอยากได้ผัว
โอ้ยมันเป็นจังซี่ละข่อยจะเอาหำไปบกเท่าให้มันแล้วใช่ดิ มันคือบ่คือพอมัน
เอา
ให้เอาลูกเอาผัวมันกับบ่จักได้
ลูกบ่อยากได้ก็บ่ต้องให้มันเอา
บัดหามันจักได้
ลูกสิไปส้มสวน
ยังให้เอาเท่า
ย่ามลูกอยากได้จังให้เขาเอาเจ้าเว้ายากหลายเขาเท่าใดเฮงเว้ายากว่าบ่สิฟาดหูเด้
โอ้ แม่นแม่นแม่นเท่าแม่น แม่นแม่นเท่า
เนี่ย
พอ
อ่ะ
ทำไมเป็นพ่อโว้เว่เว่แท้
บ่
นี่ผู้อยากได้คือบ่ให้เอาเอ้ยข้างหน้ามาอยากได้สิมาเร่งรัดมาให้หนังเนาะ
บ่ทันฮอดให้เอื้อยเอาก่อน
ย่ำไหนจังสิหอดมันหนาวมาแห้งแล้วตัว
มันเอื้อยเอาแล้วจังโตจังเอา
ภาษาเจ้าของเอียง
อดเอาจะก้อนตัว
โตเตี้ยเตี้ยคือเขียดจะนะ
เออเตี้ยก็มีน้ำมูอยู่เด้อคันว่าก็ได้
มีหยัง